นะครับ
วันนี้เรามาเล่นกับบอท <laughs> ผมไม่รู้ว่าจะเล่นอะไรดี นะ วันนี้มาเล่นฟอร์เรนมาฝึกด้วย มาฝึกด้วยก็จริงๆแหละ ผมก็มาฝึกจริงๆนะ อ่ะ บอกก่อน ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วย
<laughs>
งั้นก็ตัดไปตอนที่อยู่ในเกมเลยไปกัน
ไปกัน
เข้ามาอยู่ในเกมแล้ว
แหลกมากๆตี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 
ว้า ว ผมบอกเลย ผมเอาแค่ buff พอ buff แดง เดี๋ยวมันเอา buff ฟ้า
หนูไม่บอกหรอกว่าหนูต้องไปเรียนอะไร
มันนั้นอยู่ buff ฟ้าตลอด มันไม่เคยไปเรียนอะไร
หนูไม่บอกหรอก
ยืน เอ เอฟ เค
ว่าหนูไปเรียนอะไรหนูจะไม่บอก ฮ่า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  ซึบจุบ
ผมควรเอาพลังแฝงสอง skill หรือเปล่า
เฮ้ยจะ เฮ้ยจ้ะ
การฟาร์มผมกากมาก ฟอร์เรนเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้เล่น
เฮ้ย โป๊ะโอเค
สำหรับใครที่เล่นโอ้โอ้ตอนนี้เราบอกเล่นไม่ได้ผมก็เลยไม่ต้องมาอ่าน อาร์ วี
เราบอกกันอะไรก็ไม่รู้
เราบอกกัน
เกิดปัญหาหน้ากง
ลบ
ตึบ ตึงปึ้ง
โอ้มันแหลกอะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บมากเลยอะ แรงจริง
ไปฆ่ามัน
อืม ไหน ใครเป็นคนทำ ไหน จอมตายเฮือ ตายก็ตัดไปตอนที่ผมก่อนแล้วกัน โอเคเกิดแล้วเกิดแล้ว เมื่อกี้ ลืมอัดอีกแล้ว เหมือนพี่ตูนเลยฮ่าฮ่า อืม ไม่มีตัวอะไรให้ฆ่าเลย ปิ้ว ฉันไม่ใช่บอท ลาลาลา นั่นใครนะ ขอหน่อยละกัน ปึ้ม ปิ้ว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  ฮิปปิ้วปิ้ว แน่หน่อยแน่ แกนี่มัน จริงเลยนะเป๊ะ โคตรเร็ว ชุบปจู ลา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 
บาย
ฮุด เฮ้ย ฮึบ ฮึบ ฮึบมันไกลนะ เฮ้บ ขอแอบหน่อยขอแอบหน่อย ฮึบฮึบ น่ากลัวจริงๆเจ้าพวกนี้ อืม ลาลาลา ใครกล้ามาทำเพื่อนฉันมาต้องโดนแบบนั้นแหละ แหละ เดี๋ยวแป๊บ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 เพื่อน
มันแลกเกินไปว่ะ
คือ โป๊ะโป๊ะบลู จุ๊บ นักกระตัดกันไปตอนที่ผมเกิดแล้วละกันไป นะผมเกิดแล้ว
โอเค
เดี๋ยวขอสบอมตัวไปวิญญาณไปดูหน่อยว่ามีลาดเหลาอะไรค่ะบ้าง
คีปตัวนี้มีประโยชน์ ตอนนี้ผมว่านะฟอร์เรนมันโดน nerf อีกแล้วอ่ะเสียใจ
อุ้ย เมื่อกี้มันเห็นตัวอะไรวะ
อุตส่าห์ฝึกฟอร์เรนมา
นี่นี่นี่
แต่มันโดน nerf
นั่นไงตัวนินจากับเออ ลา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 เอ๊มีใครให้ข้ามั่งนะเฮ้ฉันรู้อยู่แล้วแหละ น่ากิน กิน แป๊บหนึ่งจ้ะ ไม่มีอะไรหรอก
โอเค มาถึงตรงนี้แล้ว
แป๊บหนึ่งนะ โป๊ะ อืม อืมโอ้ยเจ็บ
นี่
เพื่อน
เรา
ช่วยกันหน่อยนะ
ฮ่าฮ่าฮ่าเมียวละ
โอเคตีป้อม โป๊ะ เบอชูชิชาชาชา อืมโคตรเท่เลย เฮ้ยจุบจุบเตย
เกือบฟิกละทุกคนผมเกือบฟิกละ
ทุกคนทำไมทุกคนไม่ตีป้อมล่ะ ทุกคนเล่นล่างไม่ตีป้อมเลยเหรอ ปล่อยให้เราตีอยู่คนเดียว เออไม่เป็นไรหรอก เพื่อนนี่เก่งเนาะ ไล่สับสับสับ
สัตว์มันเล่นตัวอะไรวะ มันเล่นเพน
ฮิ
มันเล่นเพน
ฮิ ใช่
มันเล่นเพนมันแหลกกันทุกคนมันแหลกมาก
ทำไมหนูไม่ค่อยจะแหลกเลย เน็ตหนูกระจอกมากเลยรู้ไหมเนี่ย
เย็นนี่นี่สิ
มีใครให้ข้ามั่งนะ อุ้ยนั่นใครน่ะ เยอะเยอะจุ๊จุ๊ปู ป้องเจ๊ นั่นใคร กล้าได้อย่างไร
ไอ้หนู จะทำอะไรเพื่อนผม
ดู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 ปุ้ง แอะ หลับคาที่ นั้นก็ตัดไปตามที่ผมเกิดเลยแล้วกันนะ
นี่ไง นี่ไง
โอเคนะเกิดแล้ว
ฟอเรนตัวนี้เน้นตีธรรมดา อ่ะ
นั่นใครน่ะ นั่นใครน่ะ ใครน่ะ ใคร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 
มาละ
ใครใครใครอะใครละ อุ้ยตุ๊บตุ๊บโอ้โห
ฮ่าแข็งโป๊กโป โป๊กโป๊กโป๊ก
ไม่นายจะเข้ามานะ อุ้ยแย่เลย
โป๊กโป๊ก <laughs> งั้นก็ตัดไปตอนที่ผมแบบ
ป่อง
เออนะ ตัดไปตอนที่ผมรีเลือดเสร็จอะไรทุกอย่างเสร็จเลยแล้วกันไป
โอเคนะผมเกินละ อืม นั้นจะไปเป็นวิญญาณอีกรอบ อู้นั่นด้านล่างกำลังทำอะไรกันน่ะ โอ้เล่นล่าง เล่นล่างโอเค ตึบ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 เป็นวิญญาณลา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  โอ้ย ทำไมมันช้าจังล่ะ มันมาอีกรอบเล่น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 เปาะ เฮ้ยเฮ้ยชู ชิบ แล้วขอแซงหน่อยนะปุ๊บ ปุ๊บชุบปุ๊บชุบปุ๊บชุบ อืมอืมอืมชุบปุ๊บปุ๊บจู อืมอืมอืมอีกสักรอบ อีกสักรอบอีกสักทีอีกสักรอบ อืม มาสิมาสิมาสิ มาสิ ซึบ
มันแลกอะ
ฮึบฮึบ จ้ะ ไม่นะเพื่อน อย่าเข้าไปอย่าเข้าไป นางโหดมากนางโหดโหดโหด อย่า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  ตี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 ป้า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 ปัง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 เราตีเองไม่ต้องห่วงเพื่อนเราตีเอง เฮ้ย เฮ้ย รอตรงนี้เลย แกจะได้รู้ว่าใครเป็นใคร ปล่า ปล่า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  กี่ตัวปะเนี่ยกลับแหละ
จิ้มเข้าไป
เออ
<laughs>
แล้วก็ตัดไปตอนที่ผมกันแล้วกัน ไป โอเคผมกันละ เตือนอัดอีกแล้วเนี่ย โอ้ นั่นขลายกันนะ ใครกล้ามาทำเพื่อนของพร้อม ฮึบ อือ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 ใครตัวนี้ให้ได้ก่อนตัวนี้มันระยะไกลชิบหายเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยแหละ โอ้แม่งเก่งจังวะ ของความยังไม่ตายเลยของคนอื่นเขาตั้งกันเจอกับจะหมดแล้ว โหจะไปสู้ใครได้วะ อืม อืม งั้นก็เป็นวิญญาณอีกรอบจะเป็นอะไรไป วิญญาณ
อุ๊ยแหลก ทุกคนตัดมาตอนนี้เลย แหลกมาก โอ้พนักงานไม่ได้แล้ว Oh my god ไม่ไม่เป็นไรหรอก เมื่อกี้น้องผมไปฉี่ ฮะฮะโอ้โอ้อย่าตีป้อมฉันนะ มันแหลกมากทุกคนอาจจะลำกากๆนะเพราะมันแหลกจริงๆมันไม่เคยแหลกนี่นะ เฮ้ยมันแหลกอะไรเนี่ย ลำไม่ได้เรื่องเลย เนี่ยกด skill อะไรไม่ติดเลยทุกคน โอ้แหลกเกิน ถ้าในคลิปแหลกขอโทษด้วยนะมันแหลกจริงๆโอ้โอ้โห ไม่ต้องให้คุณเล่นหรอก no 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 no
โอเคนะ ผมกลับมาแล้ว โอ้โห โอ้ยสิกเตอร์ดิง ลาลาลา
โอ้ยป่าดอกยังว่าวเลยมันแหลกเกินไป มันแหลกมากทุกคน
ลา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 
โอ้
ไปเจ้าไม่เจ้าจิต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 จิ้ต
โอ skill อะไรไม่โดนเลยมันแหลกเกินไป
ลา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 
มันก็ตัดไปตอนนี้ผมนั้นตีป้อมใกล้จะจบเลยละกัน
ไป เอ้ย
ถ้าเหมือนต้องอัดของพี่ ก็เปิดอัดไปเลย เปิดอัดไปเลย
เปิดไปแล้ว
ฮะ
เปิดแล้ว
<laughs> ตีป้อม ตีป้อม ตีป้อมตีป้อม ตีป้อม
เนี่ยไปอีกแล้ว ทำไมผมตีป้อมไม่ได้ โอ้ my god
ทุกคนตอนนี้คือผมดันมาจากตรงนี้แล้วไม่ผมจะไม่ตีคุณและ ฆ่ามันนี่แน่
โหดเหมือนกัน
คนอย่างนี้ไม่ยังลำ เน้นจิ้ม น้ำจิ้ม น้ำจิ้มน้ำจิ้มทุกคน เพียเพียเพีย
ไม่ เพื่อนไปกันบ้านเรา
เพีย
โอ้โห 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 โอ้โห
อย่าเข้ามานะ อ่ะ
อ้าว
<laughs> ก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากหรอกแค่มาเล่น อาร์ วี หนุกๆเพลินๆ ก็สำหรับคลิปนี้ใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายบ๊ายบาย